ทุกคนครับวันนี้เราจะพามาเห็น น้อยของน้อยแล้วก็เล็กของเล็กอีกทีหนึ่ง
ครับ
กับแม่ที่ไม่ธรรมดานะครับแม่ที่สูงเท่าไหร่นะครับพี่หมอ
แม่ร้อยสี่สิบหกครับ
แต่ลูกนี่คือ
ลูกนี่ก็คือแคะเสร็จแล้วครับใช่ครับ
นิดเดียว สี่เดือนนะครับนี่
ครับ
ร้อยยี่สิบวัน
ครับประชาสัมพันธ์
อายุนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วแรกคลอดเท่าไหร่นะพี่หมอ
เอ่อแรกคลอดเขาสูงสี่สิบเซน
ประเภทรุ่นลูกควายนะครับเพศเมียสิบ
คือ
ถึงสิบแปดเดือนนะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่นะครับ
เป็นได้ยังไง
เออจริงๆเนี่ยควาย
จากโชคทวีเก้าสิบเก้าฟาร์ม
ตัวนี้ครับ
ครับ
ลำดับที่สองนะครับน้องแอนนรดีนะครับจากคูณทรัพย์ฟาร์ม
กับแม่เขาเนี่ย คือเขาเป็นควายที่เกิดจากการผสมระหว่างควายในเหล่าเดียวกัน
ลำดับที่สามน้องดวงใจจากนาโนฟาร์มควายไทย
ก็คือหลาน
ลำดับที่สี่นะครับน้องมีตังจากโชค
หลานของแม่เนี้ยครับ
ครับ
ทวีฟาร์ม
มาผสมตัวนี้ตัวนี้เป็นยาย
อ๋อ
ลำดับที่ห้า
ครับแล้วก็ออกมาเป็นน้องอันนี่ตัวนี้ครับ
น้องกัลยานะครับจากจินพัฒน์ฟาร์มควายไทยนะครับ
นี่คือน้องฮันนี่
ครับน้องอันนี่อันนี่
น้องฮันนี่ น้องอันนี่น้องอันนี่เป็น
อันนี่ครับ ครับ
อ่าไวรัลในกระแส
ครับ
ตอนงานร้อยเอ็ดที่ผ่านมา
ครับผม
แล้วทีนี้อันนี้นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการ ให้พี่น้องได้เห็นในเรื่องของอะไรเอ่ยพี่หมอถ้าแบบว่า
เออจริงๆผม ผมคิดว่าณเวลานี้เขาก็คือได้ว่าเขาเป็นควายตัวเล็ก
ครับ ครับ
นะครับเตี้ยแต่ว่ากล้ามเนื้อใหญ่สวยงามก็คือเขากล้ามเนื้อหนา นะครับแข้งขาเขาก็ใหญ่สังเกต
เขากินอะไรเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าข้อขา
แต่ละวันแต่ละวัน
<laughs> ข้อขาเขาสั้นมากนิดเดียว
มันสั้นจริงๆทุกคน
ครับ ครับก็คือข้อขาก็จะมีอยู่แค่นี้เองนะครับ
น่ารักอ่ะ เขามีค่าตัวไหมพี่หมอ
ครับ เออตอนที่เขาได้สิบหกวันมีคนเสนอให้เราหนึ่งล้านบาท
สิบหกวัน
ใช่ครับ
<laughs> แล้วตอนนี้ก็คือ
ก็คือเรายังไม่ได้เปิดราคาขายนะครับเพราะว่าเรายังเสียดายอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขายังเล็กยังกินนมแม่อยู่ แล้วแม่เราก็ผสมตัวเดิมแล้วด้วย ก็อนาคตข้างหน้าหลังจากที่เขาหย่านมแล้วก็ค่อยว่ากัน
นี่อย่างเงี้ยมันเยอะไหมที่แบบว่า
เออนานๆจะเจอพูดง่ายๆเป็น
ครับพี่หมอครับ
พูดง่ายว่าเป็น เป็นหนึ่งในพันซะผมว่าเพราะว่าตั้งแต่เราเลี้ยงควายกันมาที่เป็นแม่ใหญ่ๆอ่ะ ที่มีลูกขนาดนี้เราก็ยังไม่เห็นเลย
พ่อสูงเท่าไหร่
พ่อร้อยห้าสิบห้าครับ
พ่อร้อยห้าสิบ
แม่ร้อยสี่สิบหก
<laughs> ตัวเมียนะครับ
ตัวเมียครับ ชื่อน้องอันนี่เป็นภาษาอีสานนะครับใครๆเห็นก็เอ้า
โอ้ย อันนี้
อีนางอันนี้คือเป็นแบบนี้อะไร
อ๋อ อันนี้อันนี้โอเคโอเค
นะครับ ครับก็ถ้าเราดูจากน้ำขนนะครับดูจากน้ำขนดูจากสีสัน
พี่หมอว่าเขาจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ตอนเวลาโตเต็มวัย
โอ้ผมว่าน้ำหนักก็น่าจะเป็นระดับร้อยสองร้อยโลอยู่นะ
เออ
เพราะตอนนี้ก็หกสิบกว่าแล้วนะ
เออ
ใหญ่ครับ หนาครับหนา <laughs> เขาจะร้อนเร็วครับ โอเคครับเอาเข้าข้างในก่อนนะเดี๋ยวไปคุยกัน
เออ ไปเข้าร่มเลย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
<laughs> เอาเข้าร่มตอนนี้แดดร้อนมากครับ